น่ารักเกินต้าน อั้มพัชราภาอุ้มหลานเอศุภชัย สนิทเหมือนคนในครอบครัว ก็ต้องบอกเลยว่าอั้มพัชราภากับเอศุภชัย เป็นนักแสดงและผู้จัดการส่วนตัวที่มีความสนิทสนมกันเป็นพิเศษ และอยู่ด้วยกันอย่างนี้มานานหลายปีแล้ว ซึ่งเมื่อไม่กี่วันก่อน อั้มพัชราภาได้นำเงินสด หนึ่งแสน บาท มามอบให้กับคุณเอศุภชัย เนื่องในวันคล้ายวันเกิด ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามิตรภาพระหว่างผู้จัดการกับนักแสดง จะเหมือนกับคนในครอบครัวขนาดนี้และล่าสุดอั้มพัชราภาก็ได้ร่วมเฟรมถ่ายรูปขณะที่กำลังอุ้มหลานของเอศุภชัย ซึ่งเรียกได้ว่าถูกใจแฟนคลับเหลือเกิน งานนี้ก็มีบรรดา เอฟ ซี ของอั้มเข้ามาชื่นชมในความน่ารัก แล้วอยากให้มีเป็นของตัวเองสักที